การส่งสิ่งของขณะผู้ใหญ่นั่งกับพื้น ชายและหญิงปฏิบัติเหมือนกัน หญิงปฏิบัติดังนี้ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่มีพระคุณหรือผู้ที่อาวุโส ให้ผู้ที่เข้าไปส่งสิ่งของ เดินเข่าถือสิ่งของ ห่างจากผู้ใหญ่พอประมาณ นั่งพับเพียบขาขวาทับขาซ้าย ให้หัวเข่าซ้ายตรงผู้ใหญ่ วางสิ่งของเยื้องเข่าขวาเล็กน้อย กราบผู้ใหญ่หนึ่งครั้ง ส่งสิ่งของให้ผู้ใหญ่ ถ้าเป็นสิ่งของเบาให้ส่งด้วยมือขวา มือซ้ายวางคว่ำอยู่เหนือเข่าซ้าย ถ้าเป็นสิ่งของหนักให้ใช้ทั้งสองมือส่งสิ่งของ ถ้าผู้ใหญ่สนทนาด้วยก็ให้นั่งลักษณะสำรวม เมื่อจะลากลับกราบหนึ่งครั้ง ถอยโดยวิธีเดินเข่าห่างจากผู้ใหญ่พอประมาณ ลุกขึ้นยืนจึงหันหลังกลับ ในกรณีที่ผู้ใหญ่อาวุโสไม่มาก ให้แสดงความเคารพด้วยการไหว้ตามระดับ